สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ทำงานวนไปนะครับนะ ก็นี่เลย Power Amp นะครับ ใช้งานไม่ได้1 Channel นะครับ วอลลุ่มเป็นแบบนี้นะครับสองข้าง ในส่วนของยี่ห้อไม่รู้เลย บอกว่า Amplify อยู่นี่นะลางๆอยู่นี่น่าจะพ่นสีหน่อยนะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ เปิดฝาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้ มีบอร์ดไดร์อย่างนี้นะครับ2 channel นะครับ สุดยอดมากเลย พัดลมน่าจะระบายอากาศได้ดีอยู่นะครับตัวใหญ่นะครับแล้วก็ สดทรงรู้สึกว่าจะแข็งแรงดีนะครับ C filter อยู่ตรงนี้นะครับ หม้อแปลงตัวยาวหน่อยนะครับ ไฟเลี้ยงหม้อแปลงตัวนี้มัน50 โวลต์นะครับ50 0 50นะครับ สำหรับเอามาเลี้ยงในส่วนของหม้อแปลงนะครับ มีทรานซิสเตอร์1 2 3 4 5 6เป็น6คู่นะครับ ต่อ1 channel ผมว่าต้องสุดยอดแน่ๆนะครับเพื่อน แจ๋วจริงๆสวยงามนะครับตัวนี้ บอกว่า channel ที่2ใช้งานไม่ได้นะครับ ทรานซิสเตอร์ก็เป็นเบอร์ยอดนิยมในยุคนี้เลยนะครับ C5200 กับ A1943 เนี่ยตัวนี้ ประกอบได้สวยงามนะครับสวยงามแล้วเนี่ย สายไฟก็หลากสีต่างสีดีนะครับ มองดูแล้วไม่มีอะไรเป็นตัวดำปิดปี นี่คือชุดป้องกันลำโพงนะครับนี่ นะครับ ตัวต้านทานตัวนี้ ไม่ได้หลุดนะครับ นึกว่ามันหลุดที่แรกนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีที่ยึดต่อไปอีกนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ ถูกต้องแล้วนะครับ ดูง่ายมากเลยนะครับเพื่อน ดูง่ายจริงๆเลย เวลาซ่อมก็น่าจะง่ายนะครับตัวนี้เนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีแผ่นวงจรแผ่นปริ้นนะครับ ถ้าเราจะถอดอะไรตัวไหนก็ ยกสายออก นั้นก็ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนซ่อมง่ายแน่ๆนะครับ บอร์ดวงจรก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อยู่ข้างล่างไม่ได้ทับกันอยู่ แบบนี้ง่ายนะครับ เวลาวัดก็วัดเลย สบายๆนะครับ ทีนี้ก็คงจะค้นหาจุดเสียนะครับ แล้วทำการซ่อมแซมต่อไป นี่เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนอยากจะประกอบเครื่องขยายเสียงเนี่ยลองทำแบบนี้ดูก็รู้สึกว่าดูง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ได้การนะครับ มันไม่ดังจริงๆนะครับ ทีนี้ในการตรวจเช็คมันก็คงจะต้องแกะเช็คนะครับ เนื่องจากว่ามันมีไฟออกไปที่ลำโพงนิดหน่อย แล้วมันก็ไม่สามารถใช้งานได้ ผมบอกว่ามันง่าย นะครับ มันจะง่ายจริงไหมล่ะทีนี้ ดูนะครับ มันจะแกะง่ายจริงไหม เราจะแกะขาไหนนะครับที่มันจะง่าย บอกเลยว่า มันก็ไม่ง่ายเหมือนที่คิดนะนี่นะ อย่างเช่นถ้าทำแบบนี้นะครับ ลอยขา นะครับ ถ้าประกอบมาแบบนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ละลายตะกั่วก่อน มีการพันไว้ว่าเอาพันไว้อย่างดีเลยนะครับนี่โอ้ไม่ใช่เว้ย อย่างนี้นะง่ายหน่อยนะครับ จะลอยขา C กับขา B ซะหน่อย มันจะเป็นยังไง โอ้ได้นะครับได้ พอดีผู้ประกอบมาไม่ได้เอาสายตัวนี้พันเข้ากับขา B ถ้าพันกับขา B ยากเลยเนี่ย โอ้ง่ายอยู่นะครับตัวนี้ โอ้โหนะครับ โอ้แจ๋วเลย นะครับ ฮันเตอร์นี่เวลาจะวัดเนี่ยทรานซิสเตอร์นี่ก็ลอยสองขานะครับนะ ลอยขาเดียววัดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนักนะครับต้องลอยสองขาแบบนี้นะครับ แบบนี้เข้าทางผมเลยนี่ครับ เข้าทางง่ายเลยเนี่ยแบบเนี้ย ไปไหมครับเพื่อน เยี่ยมจริงๆ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนจะประกอบแอมทำอย่างนี้นะเพื่อนง่ายดีอยู่ เห็นไหมครับเวลามันเสียมาเพื่อนก็จะได้ง่ายหน่อยนะครับ นี่ผมจะลอยขาออกแล้วก็จะวัดนะครับ ผมก็เลยทำดู โอ้สบายผมละทีนี้ อ่ะหลุด <laughs> นะครับนะยังไงนะครับทีนี้เราก็วัดทรานเตอร์ได้แล้วนะครับ ทรานเตอร์พวกนี้ก็วัดเหมือนทรานเตอร์ทั่วไปนะครับวัด6ครั้งจะขึ้น2ครั้งนะครับ ตัวไหนมันเสียก็ว่ากันไปเพื่อนเอ้ย จัดไปนะครับ การทำงานของผมในเช้าวันนี้ก็โอ้มันไม่เช้าแล้วนะ8 โมงกว่าแล้วล่ะ กว่าจะเสร็จได้ก็ 2-3 ชั่วโมงนั่นแหละทำไป คุยไป นั่งดูหนังไปสบายๆครับไม่มีอะไรซีเรียสนะช่างวิทย์ สบายๆช่วงนี้ อากาศก็ดีด้วยนะครับ ฝนก็กำลังจะตกเลยด้วยเนี่ย <laughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย6นะครับวันที่6นะครับ ผู้ใดอยากจะสนับสนุนคลิปก็ติดต่อเข้ามานะครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอ พอได้เป็น ค่า M100 นะครับเพื่อนเอ้ย <laughs> อากาศมันดี หอมหวานรับประทานง่าย <laughs> นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้ก็ผมไปค้นหาจุดเสียก่อนนะครับมัน ค่อนข้างที่จะ วันนี้อากาศครึ้มนะอากาศครึ้มมากนะครับแล้วก็มันมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วครับเพื่อน <laughs> ทำมาทำไปเนี่ยผมก็นั่งบัดกีไปเรื่อยๆนะครับลืมเล่าให้เพื่อนฟังเลย <laughs> ใส่ทรานเตอร์ไป2ตัวแบบนี้นะครับนะ นี่มันเสียอยู่นี่นะครับนะ2ตัวเนี่ยนะครับนะ ใส่เข้าไปแล้วล่ะนะครับด้านนี้ผมก็ต่อสายแล้วบัดกีแล้วเนี่ยโอ้เกือบลืมนะนี่นะว่าผมอัดคลิปวิดีโอ เครื่องนี้อยู่นะครับนะมันเป็น เบื้องหว่างนะครับวันนี้นะครับ มันรู้สึกว่าจิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยเนี่ยนะครับ <laughs> เลยมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่าเครื่องนี้มันเสีย2ตัวเนี่ยครับนะ นะครับผมก็จะทำเหมือนเขาเลยนะครับ ตัวไหนเขาตัดยาวผมก็จะยาวกับเขาเนี่ยตัวไหนเขาตัดสั้นผมก็จะสั้นกับเขานี่แหละ นะครับ เพราะว่าแบบเดิมที่เขาทำมามันดีแล้วนะครับ เป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะแบบ ทำมาดีแล้ว เห็นไหมครับ <laughs> อากาศมันดีนะเพื่อนนะวันนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมบัดกี่ก่อนทีนี้ผมลืมไปนะเนี่ยว่าผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับลืมไปเลยนะครับ มันมีสิ่งกระตุ้นนะครับคนเรามันมีสิ่งกระตุ้นนะครับ มันก็อาจจะทำให้ลืมได้นะครับ ขออภัยนะเกือบไม่ได้ เห็นนะนี่นะ ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้อากาศมันดีแล้วมันก็รู้สึกว่าผมมีพลังงานอะไรบางอย่างเข้ามาครอบงำนะครับเนี่ยเวลานี้นะครับเนี่ย จิตใจก็ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็เลย บอกเพื่อนๆไม่ได้ป่วยได้ไข้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ คิดไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกันเลยนะวันนี้นะ <laughs> โอเคนะครับ นี่ผมก็พยายามบัดกรีนะครับเนี่ย เพื่อนเอ้ยคนเรานะครับนะ ทำแบบเดิมได้แบบเดิมทำแบบใหม่ได้แบบใหม่นะครับ ถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนกับเมื่อวาน แล้วก็ใช้ชีวิตพรุ่งนี้ให้เหมือนกับวันนี้ แน่นอนอยู่แล้วครับเพื่อนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็เหมือนกับเรามีชีวิต วันเดียวนะครับแต่มันซ้ำกัน3 ครั้งแค่นั้นเอง จากนั้นแล้วนะครับเพื่อนก็ต้องแบ่งเวลานะครับ อย่างเช่นดู YouTube ก็เอาเพื่อนก็ดูให้มันกระจายหน่อยนะครับ ดูคลิปตลกแล้วก็หันมาดูคลิปช่างวิทย์หน่อยนะครับ พอได้เป็นแนวทางเผื่อสักวันหนึ่งได้ใช้นะครับ ช่างวิทย์ก็ตั้งใจว่าจะให้เพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทางในการทำมาหากินทำงานซ่อมแซมต่อไปครับ เพื่อนจะเอาไปไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกขน โอ้แบกหาม นะครับ เพื่อนมันก็เป็นแบบนั้น พยายามแบ่งปันความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่มีเท่าที่สามารถที่จะสื่อสารออกไปได้ บางทีรู้อยู่ว่าจะพูดอะไรแต่สุดท้ายแล้วพูดไม่ออกก็มีนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ที่ผมก็ทำไปแบบนี้ นี่ก็คืองานของผมนะครับที่ผมทำก็ แทบจะไม่มีวันหยุดเลยล่ะ มันเป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพที่ หาเลี้ยงชีพตนเองนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความรู้สักวันหนึ่งนี่ผมก็กล่าวว่าจะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่สนใจเพราะว่างานอิเล็กทรอนิกส์เป็นงานที่ การ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังน่ะช่างเขาไม่ค่อยมีเวลานะครับพอดีผมมาอยู่ในจุดนี้นะครับจุดที่ผมเป็นเจ้าของกิจการเอง นะครับกิจการเล็กๆผมนี่แหละนะครับ ผมก็สามารถที่จะสื่อสารกับเพื่อนๆได้ โดยใช้แพลตฟอร์ม YouTube เนี่ย ผมก็เลยนะครับ ได้สื่อสารให้เพื่อนๆได้มีโอกาส ได้ศึกษาหาความรู้นะครับ คลิปดีบ้างไม่ดีบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ทำได้ดีสุดอย่างนี้แหละครับแค่นี้ละนะครับ เล่าให้เพื่อนฟัง มันเสียไป2ตัวตัวนี้ ไม่รู้มันจะดังหรือเปล่าเนี่ย
เอาเด้อขอโทษเด้อนั่นมองยาสีบ้านั้นใช่ยันผู้สีสันดอกของ
มันก็ดังแล้วนะเพื่อนนะ ทันเตอร์มันรั่วไม่ใช่ว่าช็อตนี่ครับมันรั่ว มีไฟออกลำโพงนิดๆและเครื่องมันก็ร้อนด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้แม่นบ่นอนั่นพี่น้อง
ตัวนี้ซ่อมง่ายหน่อยเสียไป2ตัวนะครับ
อันหนึ่งเพิ่นว่าแนวนั้นน้ำห่างไผเห็นก็อยากหลีกไผไปเห็นก็อยากเป็นบ่เที่ยวเส้นดอกห่วมทาง
ก็อยากหลีก พูดถึงก็ดังดังดีอยู่นะเพื่อนนะดังดีอยู่
ใส่ใจจังสีเหลียวละโนโนเพิ่นว่าห่าง
แล้วทีนี้เครื่องนี้มันก็เสร็จแล้วนะครับนี่สำเร็จแล้วนะเนี่ยนะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าห่างนั้นดอก
ขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปวิดีโอนะครับ50 บาทนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ใส่ใจจังสีเหลียวละโนโนสาวคำนั่งเป็นเมีย หัวบ้างนั้นป่าปล่อยมาบ่คำ
ผมบอกเลยนะครับว่าเพื่อนๆนะครับ ผู้ที่กำลังโศกเศร้าเหงาใจนะครับนะ ผมบอกเลยอย่าไปโศกไปเศร้าอะไรมากมายอย่าไปรับในสิ่งที่มันโศกมันเศร้าเข้ามาเพื่อนนะ ฟังเพลงนี่ก็ฟังเพลงที่มันสนุกสนุกหน่อย อันนี้ฟังเพลงก็ฟังแต่เพลงเศร้าๆนะเรื่องราวอะไรเศร้าๆหาเข้ามาในชีวิตชีวิตมันเศร้าอยู่แล้วเพื่อนเอ้ย
ผู้น้ำเพิ่นก็กิน
ที่ไหนมีความสุขนะที่นั่นมีมิวสิกเนี่ยฟังเข้าไปเพื่อนเอ้ย อันนี้แต่ละวันอะไรก็ไม่รู้มีแต่เศร้าๆเศร้าๆบางคนก็ตลกก็ตลกกันทั้งวันเนี่ยนะโอ้ยมันเต็มที่ชีวิตจริงๆนะครับ
แนวนั้น ก็ลืม ของ
เนี่ยผม เจอเรื่องเศร้ามามากมายแล้วนะครับในชีวิตผมนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะความเศร้านี่มันไม่มีจริงหรอกครับส่วนมากแล้วมันจิตปรุงแต่งนะเพื่อนนะ
ใส่ใจจังสีเหลียวละโนโนเพิ่นว่าห่างดอกเขามาส่วนเราก็อยากตา
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ครับมุ่งทำงานหาเงินไว้นะครับอีกไม่นานก็ไม่มีแรงทำงานแล้วเราจะได้ใช้เงินในส่วนที่เราเก็บไว้นั่นแหละนะเพื่อน เพราะว่าแก่มาไม่มีใครดูแลนะ แล้วก็เพื่อนเยอะๆนะมันไม่เป็นประโยชน์นะเวลาแก่มานะ
จังสี
เพราะว่าเพื่อนก็แก่ไปเหมือนกันแหละครับ
เป็นแม่ห่าง
โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าในคลิปนี้ไปก่อนดีกว่า
แนวเป็นแม่ดอกทางเขาช่างมาโยงเลินผู้สาว
เลือนผู้สาว
เดี๋ยวนี้แม่นบ่นอนั้น